ฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MeowWaan วันนี้เราอยู่ในเกม Dragon Ball Legends นะครับ แล้ววันนี้เราจะมาเปิดกาชาตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้ามากัน วันนี้เรามีคนช่างอยู่หนึ่งคนนะครับ อยู่ด้วยกันกับเรา อ่า น้องไม้ทักทายคนดูหน่อยครับ
สวัสดีครับ
โอ้เยี่ยมมากครับ
อ้าว
พูดพูดเป็นอยู่คำเดียวใช่ไหมครับวันนี้
ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ
Dragon Ball Legends นะครับ เป็นเกมที่เน้นการ พี วี พี ต่อสู้นะครับ อ่า เป็น พี วี พี แบบเรียลไทม์อ่ะเนาะ เป็นเกมต่อสู้แบบ เป็นเกม fighting อ่ะที่มันมากๆนะครับ วันนี้ตัวละครใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย อ่า หน้าตา อ่า น้องไม้รู้จักไหมครับว่ามันคือตัวอะไรครับ
อ๋อไม่รู้ครับ
<laughs>
<laughs> ไม่รู้เลย
คือหน้าตานี่อาจจะไม่ค่อยคุ้นนะครับ มันเป็น มันชื่อว่าจามัมบ้านะครับ เป็นตัวร้ายที่อยู่ในภาค The Movie อ่ะ ไอตัวนี้มันสู้สู้กับไอโกจิต้านะ เป็นภาคที่เปิดตัวโกจิต้าเลยนะครับ โกจิต้าคือร่างฟิวชั่นระหว่างเบจิต้ากับโกคูนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้นี่มันเก่งเก่งมาก เก่งแบบว่ามันอัดซูเปอร์ไซย่าทรีนี่แบบกระเด็นเละเทะเปื้อนไปเลยนะครับ มันเก่ง
ดูเหมือนไม่ค่อยเก่งเลย
ใช่ มันมันหน้าตามันดูโง่ๆ แต่ว่ามันมันมันเก่งมากนะครับแล้ววันนี้เราจะมาเปิดกัน
โอ้โห
มาดูความสามารถมันหน่อยนะ เอาเป็นว่ามันโกง โอเคนะ เกมนี้มันเกมหมาก็มันชอบหาอะไรมาโกงๆนี้แหละ แล้วเราก็ต้องมาเปิด
เกมกา
เสียเวลาต้องมานั่งเปิดกัน <laughs> เกมกาชานะ
เกมกาชานะ
ต้องเข้าใจ ลุงบันแม่ง เราแม่งรักเขาแต่เขาแม่งไม่รักเรานะ ลุงบันแม่งไม่เคยรักเรา นะครับ และเกมนี้แม่งก็ไม่รักเราเหมือนกัน แม่งจะออกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ซึ่ง rate ค่อนข้างน้อยมากในการได้มาเอามาดูความสามารถมันนิดหนึ่งครับ โอเค มี Unique Gauge ลงมาปุ๊บใช้ชาร์จ Unique Gauge ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็บวก damage ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่า reduce damage receive เจ็ดสิบ มีจั่วการ์ดไวบวกหนึ่งลบ Art Cost แล้วก็ที่สำคัญมีลด Enemy อ่า New Field Effect reduce คิของฝ่ายตรงข้าม หกสิบ วินาทีนะครับ ถือว่าก็ก็โอเค เรียกว่าความสามารถพื้นฐานมีครบนะครับ ลงมาจั่วการ์ดฟรีหนึ่งใบอ่า reduce เอ่อไม่ใช่ restore คิแล้วก็ศัตรูได้รับ damage เยอะขึ้น ใช้ Art Cost เยอะขึ้นอ่าประมาณนี้นะครับ ส่วน Unique Gauge Unique Gauge เป็นหาอะไรที่โกงมากๆครับ ซึ่งซึ่งมันเป็นมันเป็นประเด็นที่เราต้องมาเปิดในวันนี้ครับซึ่งเพราะว่า gauge วันนี้มันโกงมากๆนะครับ
เกรดใหม่อ่ะไม่รู้อ่ะ
ใช่ครับผม อันนี้มันเป็นมันเป็นความสามารถใหม่ก็คือ ถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ใช้การ์ดหมัดหรือ strike มาเนี่ยไอตัวจามัมบ้าตัวนี้นะครับ มันจะทำการ counter strike นะครับ counter strike ในที่นี้ไม่ใช่ยก เอ็ม สี่ มายิงนี่ไม่ใช่นะ มันมันจะสวนด้วยการแบบอัดหน้าสวนคุณเข้าไปเลยแล้วแล้วมันจะจั่ว ท่าไม้ตายขึ้นมือฟรีด้วยนะครับแล้วมันจะท่าไม้ตายขึ้นมือแบบ มันจะสวนคุณด้วยท่าไม้ตายโง่ๆแล้วก็คุณจะตายไปเลยนะครับ โคตรโหด
โอ้โหโอ้โห
โหดร้ายมากๆครับ
พอ get อยู่พอ get อยู่
นะฮะความสามารถเมื่อ อ่า strike หรือ blast โดนก็จะ restore เอช พี สามเปอร์เซ็นต์ อ่ะ restore คีด้วย แล้วก็ได้อ่า เรียกอะไร New Field Cover Change อ่ะ ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถ Cover Change ได้ห้าวินาที ประมาณนี้นะครับ
ตัว ability เยอะเหลือเกิน
มี Cover Change ใช่ครับอันนี้ผมอ่านอันนี้อ่านความสามารถอ่านเรียงความครับเนี่ยมันยาวอะไรขนาดนี้ อ่ะมี Cover Change Blast Blast Attack อ่ามี Blast Card Attack เอาไว้ต่อ combo กับ Special Move ได้ อ่า อ่า Unique Gauge Unique Gauge เนี่ยมันจะ proc ก็ต่อเมื่อ มีโดนอ่าโดนการ์ดหมัดนะครับโดนการ์ด Strike Card เนี่ย ตอน side step หรืออยู่นิ่งๆนะครับเมื่อได้รับเมื่อได้รับ Strike Card ก็จะสวนศัตรูแล้วก็จั่ว Ultimate Card ขึ้นมือหนึ่งใบ นะครับแล้วสามารถ combo กับ Ultimate ได้ด้วยนะครับในการเคาน์เตอร์ครั้งนี้แล้วก็ถ้าเกิดว่า โดน Rising Rush เนี่ยจะสามารถเปลี่ยนตัวเวลาการเปลี่ยนตัวลดลงสี่วินาที นะครับแล้วก็กัน อ๋อลบ buff ศัตรูนะครับแล้วก็ restore เลือด สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคประมาณนี้เอาเป็นว่ามันโกง ดูท่าเขาสักนิดหนึ่ง เราเรามาดูท่าเขาสักนิดหนึ่งคุณอาจจะเห็นหน้าตาเขาโง่ๆนะฮะแต่เขาก็เท่เท่ในท่าไม่ตายเขานะ ไม่ฮะเตะหน้าไปหนึ่งทีจับปลาแล้วก็ยิ้มใส่หน้าด้วยความโกงแล้วเออ ยิงปิ้วๆอัดเข้าไป ถือถือว่าโอเคถือว่าโอเคอ่ะสิบเต็มสิบไปเลยไม่หักนะครับ
โอ้โหไม่อยากเลยอ่ะ
ไม่หักนะครับไว้ไว้ก่อนเนี่ยเผื่อเผื่อมันจะมาอยากมาให้ <laughs> ไว้ไว้ก่อน ตู้นี้นะครับเป็นตู้ ULTRA ซึ่ง อ่า rate เนี่ยนรกแตกสุดๆครับ rate ที่คุณจะได้ก็คือ
มันไม่มีการันตีด้วยปะ
ถูกต้องครับมันไม่มีการันตีครับ rate ที่คุณจะได้คือศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์
ว่าแล้ว
และไม่มีการันตีอะไรทั้งสิ้นครับ
คุ้นๆอยู่เกมนี้ไม่ได้มีการันตีด้วย
เกมนี้แม่งไม่เคยรักเราอยู่แล้วครับแล้วอะไรเนี่ยข้างตู้นี่โอ้โหน่ารักสุดๆครับ เรียกว่าขยะหมดเลยครับข้างตู้
เฮ้ยมี โบกี้ลืมชื่อแล้ว
โอเคคุณอย่าอย่าไปนี่เยอะครับอย่าอย่าไปด่ามันเยอะครับเดี๋ยวมันไม่ออก รีบๆเปิดให้ไวครับมา
<laughs>
อ่าตู้นี้เป็นสี่ step นะครับสาม step แรกแล้วก็ step สี่จะฟรีนะครับเรามีอยู่ประมาณ เก้าพัน เพชรในวันนี้ เพราะฉะนั้นเราจะเปิดได้หนึ่งร้อยยี่สิบ roll นะ เอาเฮ้ยหนึ่งร้อยยี่สิบ roll มันมันมาก็มาเฮ้ย ไม่น่าจะหวังเลย
มันจะมาก็มา
นะ
มันจะมาก็มา
เออมาก็มา จัดไป roll แรก ไอ้จิ้งเหลน มาดิ ดาวน์โหลด ดาวน์โหลด
โหลดนานจ้ะ
ดาวน์โหลดมาอย่างนี้ปุ๊บฟ้าเขียวมา แล้วยานอะไรมาก็ไม่รู้
ยันแหละยันอีโอ
ซุปเปอร์ไซย่าตีเข้าไป อึ๊บหลบได้ครับ อ่าโอเค
ย้อนเวลา
ฟูโกลเด้นครับ
ย้อนเวลา
แอนิเมชันโง่ๆครับ คิดว่าน่าจะเกลือ
โอ้โห
ดูดูแล้วน่าจะเกลือนะ
เขียวซะด้วย
โอเค ซึ่งอ่า Ultra นี่ผมไม่แน่ใจว่าแอนิเมชันมันจะออกมาเป็นอะไรนะ มันมันน่าจะออกแอนิเมชันได้ทุก ทุกอย่างเลยอะ เพราะว่าระดับระดับ Ultra มันไม่มีแอนิเมชันการันตีอะไรทั้งสิ้นนะครับ ออกมาเป็น ขอบคุณครับ โดนแรกผ่านไปอย่างสิ้นหวังนะครับ roll ที่สอง step ที่สองนะครับ ยู แอล rate คูณสองนะครับ มึงคูณไปเหอะ คูณยังไงมึงก็ไม่ออกให้กูหรอกนะ
คูณสองเลยนะเว้ย
เออ มึงคูณยังไงมึงยังไงก็ไม่ออกให้กูหรอก มาดิ โหลดอีกแล้ว โหลดเข้าไป เฮ้ย ฟ้าสีดำครับมาแล้ว อาจจะมีความหวังครับฟ้าสีดำมาอย่างนี้ อยู่ล่องลอยบนอวกาศ ต่อยสวนกันเจ็บทั้งคู่ แล้วชาร์จมาเป็นภูสีฟ้าโง่ๆ แปลงร่างซุปเปอร์ไซย่าแล้วปล่อยเข้าไป มีการปะทะพลังกันเกิดขึ้น มีการแพ้ครับ แล้วใครมา ใครมาเบจิต้าธรรมดามา
โอ้ โห
เอ่อ จากประสบการณ์ครับเบจิต้ามานี่ไม่ค่อยเป็นเรื่องดีเท่าไหร่
ดูว่าหัวฟ้าอะไรเงี้ยโอ้โห
ตัวแรกออกมา โอเค เป็นโกโกเหงือกหรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่ Fake Out ออกมาซึ่งมันก็ไม่ใช่
ใช่
Ultra อยู่ดี ออกมาเป็น Legend โอ้โห ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ถือว่าดีนะตัวนี้นะ
ไม่โหดแล้วเหรอตัวเนี้ย
เมื่อก่อนมันโหดมากนะ ตอนมาแรกๆ หลังๆนี่ไม่ค่อยแล้ว พิกโกโลโอ้ โอเค ถ้ามันเป็น Sparking ก็คือเกลือ โอ้โห
โอ้ยโวแชมเปี้ยน
อย่าดูถูกนะครับ เขาคนนี้นี่คือฮีโร่ตัวจริงเลยนะครับ โกคูนี่ต้องกราบไหว้เลยนะครับ ถ้าเกิดไม่มี ไม่มีเขาคนนี้นี่เขาไม่ได้กำจัดบูแน่นอน ครับ แชมเปี้ยนโลกมา แชมเปี้ยนโลกมาทักทายเราขนาดนี้ฮะ เราต้องได้ได้บ้างแล้ว โอเค ฟ้าเขียวขอบคุณครับ
โอ้โห
ฟ้าเขียวนี่เกลือ เกลือแน่นอน โอเค หลบได้ เฮ้ยทำไมเราห่อเหี่ยวจังวะ ทำไมมันไม่มันมันไม่มีวี่แววเลยแหละ
ดูเหมือน เหมือนไม่มีทรงเท่าไหร่นะ
มันมันมันไม่ค่อยมีทรงอะไรเลยเนี่ย
ลง
โอเค ดัน ดันพลังชนะเข้าไปอ่ะ เกมเอ้ย มาหน่อยดิ step หนึ่งแล้วเนี่ย โอ้โห เอ้ย อะไรครับเนี่ย ออกมา อ่าตัวโคตร
อื้อหื อ
โคตรเก่าฟีเซอร์ golden ดาวนี่ไปไม่รู้กี่ กี่
ดาวได้กับเต็มนะ
กี่พันดาวแล้วก็ไม่รู้เนี่ย ดาวแดงมาแล้ว step ฟรีมา
เอาไปสามสิบโลไม่มีเลย
ถึง ผ่านไปสามสิบโลแล้วยังไม่มีวี่แววเลย นะครับ ขอเอ้ย มา
ว้าวแต่
หัวฟ้ามาเลยครับ แต่เท่านั้นแหละครับมันมันมาเท่านั้นแหละ
แต่ฟ้า ฟ้า
มันไม่ออก หัวฟ้านี่แค่แค่การันตี sparking สองตัวนะ ไม่มีอะไรเลย โอเค เป็นทูธรรมดา ปล่อยเข้าไป ดันชนะ นั่นไงว่าละ ง่ายๆ ถ้าเกิดว่าดันแพ้นี่น่าจะมีลุ้นนะ โอเค Fake Out ออกมา โอ้โห ถ้าเป็น legend ซะด้วย โอ้โห
อื
legend ตู้นี้ขยะทุกตัวครับ
ม
ไม่ต้องอยากได้อะไรเลยครับ มันขยะทุกตัว เอาปิกโกโลมันก็ดีนะ จะได้เซนไคก็ดี เกมแม่ง อาผ่านไป step แรกสอง legend ก็
Let's make this a clean.
โอ้โห waifu ผมมาครับ
โอ้โห
โอ้มี sparking ออกเยอะนะ แต่ ไม่ต้องการฮะ ดาวแดงมาแล้วครับตัวนี้ โอเคมาเริ่มเริ่มรอบที่สองกัน ด้วยความห่อเหี่ยวใจ
ไม่ค่อยเค็ม
มันได้ยากจริงนะ ศูนย์จุดสามห้า นี่คือแบบ อืม โอ้รอบนี้ไม่โหลดให้ด้วย หัวฟ้ามา โอ้โห
อุ้ย
โอเค มันมันต่อยชนะอยู่แล้วเหรอหัวฟ้า แต่อาจจะมีลุ้นเพราะแอนิเมชันมาดีนะ คือถ้ามาแบบตู้ปกตินี่แอนิเมชันอย่างนี้นี่คือ คือดีมากอะ แต่มันเป็นตู้ ULTRA ไง ตู้ ULTRA มันไม่ได้การันตีอะไรไง โอเค หมายเลขสิบเจ็ด สุดไม่ได้เลยเลย legend อีกแล้วเหรอ โอ้โห มาเยอะมากนะ legend เนี่ย โอเค ข้ามเลยแล้วกัน อู้มา legend มาเยอะนะโหได้จีเลนมาอีกตัวหนึ่ง โอ้ดาวแดงกันหมดแล้ว
เคดาวแดง
ULTRA คูณสองรอบที่สองครับท่านผู้ชม
นี่แหละนี่แหละคูณสองนี่แหละ
คูณไปเหอะ คูณไปเหอะคูณนักสิบมึงก็ไม่ออก
โอ้โห
ขนาดดิเมชันดีขนาดนั้นยังไม่ออกเลยเมื่อกี้เนี่ย โอ้ พอไปด่ามันดูมันมา <laughs> สามพอต
เดี๋ยวมัน
ฟ้าเขียว
เดี๋ยวมันย้อนเวลาไง
โอ้ย้อนเวลาเลยเหรอ ขอให้มันย้อนเถอะอ่ะ สีแดง ปล่อยมา อ่าโอเคชนะ
โอ้
ไม่แพ้ให้หน่อยละ โอ้
โหดูเราตีไม่หวัง
เออมันสิ้นหวังขนาดนี้ว่าเกมอะไรวะเนี่ย โอ้โห เฮ้ย Fake Out โอ้โหไม่ใช่
Now it's time for
ถ้า Fake Out เป็น ULTRA นี่หืมเลย
อืม ไม่น่าใช่แบบนี้
นี่หมด โอ้ โอ้โหมา sparking มาเยอะอีกแล้วไปแล้วครึ่งทางนะครับ
คูณสองไปแล้วคูณสอง
ไปแล้วครึ่งทาง ยังไม่มีวี่แววเลย โอ้ย ขอเฮ้อะขอบ้าง ตู้ที่แล้วบีโต้บลูนี่หมดไป สองหมื่นกว่าก็ไม่ออกนะ แล้วตู้นี้มีเก้าพันจะไปออกได้ไง
ถ้ามันจะมาก็มาเว้ย แต่มันมาหรือเปล่าเรื่อง
เกมมันไม่รักอะดิ เกมนี้มันไม่รักอะ
No matter who you are.
อืม เคยออกนะดิเมชั่นโง่ๆฟ้าเขียวๆเนี่ยเคยออก ULTRA นะ
ไม่น่าใช่แบบนี้
แต่มันคงไม่ใช่วันนี้หรือเปล่า เฮ้ยมาก็มาดีๆดิ ฮัลโหล ไปเอามาโอ้โห โกเทนคูส
โอ้โหเก่า
ไปสเต็ปฟรี ต่อเนื่องครับ อืม ไอละ ไอละเขียวละ เขียวไปละ เขียวอือเลย
เหมือนไม่มีแววอีกแล้ว
เขียวขจี ต่อยเสมอ สีแดงแปลงร่าง จุกไปเด เออ
อืม
ไปไปไป โอ้ไร้ความหวังสุดๆอะ เฟกเอามาโอ้ไม่ใช่ ถ้ามันถ้ามันเฟกเอาออกมาแล้วมันได้มันจะเป็นแบบสีน้ำเงินลอยเข้ามาเข้าหน้าเลยอะ ขอแบบเข้าหน้าได้ป่ะเออแบบสีน้ำเงินลอยเข้าหน้าดีดิ
ศูนย์จุดสามเลยเหรอ
ขอแบบลูกแก้วน้ำเงินลอยเข้าหน้าเพื่อน โอ้โหสุดยอดมีความหวังสุดๆนะเนี่ยออกออกแป๊บออกแป๊บ
รีรีดวงเลยรีดวงเลย
รีดวงกันรีดวงกัน รีดวงรีดวงกัน เอาหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ยคุยกันหน่อยดิไอ้จิ้งเหลน ออกดิออก ไป คุยดีๆออกเร็วๆ มึงเขียวมาอีกแล้วเหรอ โอ้โหฟ้าเขียวอีกแล้ว ไอชิบหาย เฮ้ย
อีบอยจี
รวมพลัง รวมพลังชูมือขึ้นส่งพลัง
สอง
ไป เอาไปเลย ปิ้ว ออกมา
หมาละอันนี้คือหมาละ
วงเงินกี่ออกมาแล้วมันต้องมาแล้ว มันต้องมาแล้ว
สัมผัสได้ละ
เริ่มได้กินเริ่มได้กิน กิกิน เอ้ย นะ
ยังไม่มาอีกเหรอ
เฮ้ย โอ้ บองเกงกี่มาคาบจอมันบู เออ
โอ้โห ดาวเต็ม
ดาวเต็มไปดิ คูณสอง สเต็ปสุดท้ายครับ ความหวัง
นี่แหละนี่แหละ
นี่แหละมา
เออเริ่มมีกลิ่นละผมเริ่มมีกลิ่น
เริ่มได้กินแล้วเริ่มได้กินแล้วเริ่มได้กินแล้วเกลือล้วนๆไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่กลิ่น
เริ่มได้กินแล้วไอสัตว์โมโหเขียวอีกแล้วไอ้อือหือ เฮ้ยมึงเขียวมาหลายรอบแล้วนะ ต่อยว่าวด้วย โอ้ตัวหนังสือเล็กจัดจัด เฮ้ยวาร์ปว่ะยังไง ยังไงวาร์ปมา มีไหม มัน
คุณสองเลยนะคุณสองเลยนะ
คูณสองนะ
คุณสองเลยนะ
คูณ มึงคูณนักสิบกูยังไม่เชื่อใจมึงเลยเนี่ย เฮ้ย โอ้
พิโกโล
ข้ามมาข้ามข้าม เนี่ยคูณสองเนี่ยมึงให้อะไรกูมาเนี่ย โอ้โห
มาแล้วไงแต่มาตัว
ให้กูหน่อยเถอะรักกูบ้างเกมเนี้ยรักกูบ้าง
เออลำบากแล้ว
เออกูรักมึงนะเนี่ยแต่เกมไม่เคยรักกูเลยเนี่ย เศร้าใจสุดท้ายแล้วไม่มีอะไรจะให้มึงแล้ว ไม่โหลดด้วย โอ้โห dragonball แตก
มันเขียว
ฟ้าเขียว
เขียวอีกแล้วอ่ะ
ไซยาบลู ต่อยชนะ เอามา สีแดง ฟิเซอร์สู้หน่อยเว้ย สู้หน่อยฟิตเอออะ
เออ
โอ้
เออ
ไม่เอาเลย โอ้โห โอ้ย
พี่บุรี
โอ้ย โอ้โห
โอ้
ปีสเต็ปสุดท้าย
โอ้เชิต
อือหือ จุกอะโอ้โห เค็มเลย ไอ้ยะไตพังหมดแล้วเนี่ย มึง อืม ให้อะไรกูมาเนี่ย โอ้ ร้องขอชีวิต มึงจะฟ้าเขียวที่กี่รอบ ฟ้าแดงมารอบนี้ แต่ไม่ได้ต่างกันหรอก มึงแดงจะเขียวอะ มันเกลือเหมือนกันน่ะ ต่อยเสมอ โอเค ทำไมมันสิ้นหวังขนาดนี้วะเนี่ย อ่ะ ดันชนะ ตุ้ม มาเออ โอ้ น่าจะไม่มาแล้วท่านผู้ชม สเต็ปอย่างนี้
Saying.
จะเข้มๆนะ
จบแบบซึม ซึมเลย
ดวงไปกับความใจหมดแล้ว
เกมนี้มันไม่รักเราอ่ะ
โอ้โห
มันจบแล้ว มันจบแล้ว
ต้องเติมเพิ่มหรือเปล่า
โอ้ ไม่ ไม่เติม พอ มึงดูที่มันมีความหวังตรงไหนเนี่ย มันไม่มีการันตีด้วยนะ มึงเติมนี่คือแบบมึงเอา มึงเอาตังค์ไปกินชาบูได้ดีกว่า มึงกินได้ประมาณสี่รอบเลยมั้งเนี่ย
ศูนย์จุด
มึงเติม มึงเติมเกมเนี่ยมึงเอาตังค์ไปกินชาบูได้ทั้งครอบครัวเลยมั้งเนี่ย
ศูนย์จุดสามนี่
อย่าเลยครับ เก็บไว้ เก็บไว้ อืม ถ้าถ้า
จะไปทำอย่างอื่นดีกว่า
ถ้าเขาแจกเงินดิจิตอลก็เอามาเติมแล้วกันนะ รอได้เงินดิจิตอลก็เอามาเติมแล้วกันนะ
หนึ่งหมื่น
โอ้โห นี้จบไปแบบเกลือๆเลยแทบไม่ได้เลยเลยเนี่ย ซึ่งตู้นี้มันก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วอะ
ได้ลุ้นไหมได้ลุ้นได้ลุ้นไม่เฉย
ไม่ได้ลุ้นเลยดิ เกลือมากๆนะครับ โอเค คลิปนี้จบเท่านี้ก่อนแล้วกัน ผมไม่ไหวละ โอ้ ขอไปทำใจแป๊บ
โอ้โห
ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้นะครับ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเกลือในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้เกลือมากๆ ลาไปก่อนครับผม
บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ ไอ้แย่เหี้ย